เยอะๆนะคะดิฉันใส่กระเทียมลงในครกก่อนเดี๋ยวโขลกกระเทียมก่อนแล้วเราค่อยใส่พริกตามค่ะ โอ้ลืมเอาผ้ารอง พร้อม
จะทำให้เสียงดังนะคะ
มีไหมคะ ถึงว่า
เดี๋ยวเสียมารยาทค่ะค่ะคุณจุ๋มยกเลยค่ะ
อรุณประภัยค่ะอรุณประภัย
อรุณประภัยนะคะเดี๋ยวปรุงช่วยค่ะ ปรุงช่วยแล้ว
ขอบคุณนะคะ คุณปรุง
คุณปรุง
วันนี้คุณปรุงเสียงแหบนะเนี่ย
เขาไม่เรียกแหบเขาเรียกเสียงบี้
เซซี่เซซี่
เสียงขึ้นนาสิกเสียงวัยรุ่นนะเนี่ย นะ แบบพูดไม่ชัดนะ
อย่างน้อยก็เป็นกระเทียมกลีบกลางก็ยังดีนะคะกลีบใหญ่แบบจีนจีนนี่ไม่เอานะไม่ไหวนะ
ค่ะ
ค่ะอุ้ย เอาใส่กี่เม็ดดี
อ่า
จริงๆแค่นี้พอละสำหรับดิฉันคือว่าอุ้ยจริงๆนะคะถ้าได้พริกขี้หนูที่เม็ดเล็กแล้วแบบว่าเป็นเม็ดสวนเราไม่เด็ดก้านนะก็จะหอม
ค่ะ อือ
หอมไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
คือเผ็ดมากน้อยตามชอบนะคะ เดี๋ยวยั้งไว้ก่อน
<laughs> กลัวเหมือนกัน
ใช่เพราะอันนี้เม็ดเล็ก คือถ้าเกิดว่าเราใส่จำนวนมากนะคะอยากให้กลิ่นหอมทีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องโขลกให้แตกมากนะคะโอเคพอ ทีนี้เรามาตั้งกระทะค่ะ
แค่บุบๆเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันไม่ได้เอาแบบว่าแหลกมากมายนะคะ
สุกยากไหมคะสำหรับหอยตลับเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราใช้ไฟแรงนะคะแล้วก็ใช้น้ำช่วยไป นิดหนึ่ง
มีข้อสังเกตอะไรบ้างคะดูว่าเขาสุกแล้ว
ดูที่เนื้อหอยเขาตึงๆค่ะ
ตึงๆ
ค่ะจากที่ว่าเขาใสๆเดี๋ยวเขาจะขุ่น
ค่ะ
ใส่น้ำมันค่ะ จริงๆถ้าได้กระทะแบบที่เป็นกระทะจีนหรือกระทะอลูมิเนียมเนี่ย
กระทะเหล็ก
ก็กระทะเหล็กเนาะ
เนาะ
แหมเราก็เรียกผิดไปเลย
ร้านจริงๆร้านอาหาร ข้าวต้มร้านข้าวต้มเอาง่ายๆเลย
ค่ะ
เขานิยมใช่ไหมคะ
นิยมเพราะมันเก็บความร้อนได้ดีกว่าค่ะ
อาหารแบบนี้ ค่ะ แล้วเมนูหอยตลับผัดเต้าเจี้ยวเนี่ยจะทานที่ไหนได้ตามร้านเนี่ย
ก็มีนะคะตามร้านที่ขายอาหารตามสั่งแบบขอโทษต้องเรียกแบบบ้านๆน่ะ
ว่า
แบบที่แบบว่ามีอาหารสไตล์ไทยๆหรือ
ค่ะ แต่ดิฉันไม่ค่อยเห็นนะ
อ้าวจริงป่ะ
จริงจะเห็นก็จะมีร้านข้าวต้มอ่ะมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผัดหอยลาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนใหญ่จะเป็นหอยลายหอยก็คงยังหายากเลยคุณ
ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันอุ่นแป๊บนึงค่ะ บางคนก็อาจจะเอาหอยไปลวกในหม้อก่อนในทีนี้ว่าความหวานมันหายไปเยอะนะคะจากในเนื้อหอยเองเนี่ยเขาก็จะหมดไปกับน้ำที่ลวก
ค่ะ
เราเสียดายผัดสดๆนี้แหละอุ้ยตายละ
เมื่อกี้เราตกลงกันแล้วค่ะว่าเราจะผัดสดเราจะไม่ลวกก่อน
เราใส่กระเทียมไป
ค่ะ พอไหมคะ
พอค่ะพี่แก้วค่ะ จะลองมาผัดไหมล่ะ
ไหนดูซิ
มาเลยเดี๋ยวจะไปหั่นพริก ผัดให้เจียวให้กระเทียมเหลืองนะคะคือเหลืองแต่ว่าไม่ต้องถึงกับไหม้นะคะ
มาดิฉันช่วย
ทีนี้ก็มีส่วนพริกเราหั่นแฉลบแฉลบไว้ก่อนค่ะ
นี่ เริ่มเหลืองแล้วค่ะคุณจุ๋ม
เดี๋ยวเหลืองแล้วก็ใส่หอยค่ะ
เอาแล้วเต้าเจี้ยวใส่ตอนไหนอะคะ
ใส่ตอนที่หอยเริ่มอ้าค่ะ
เอาเหรอดิฉันนึกว่าผัดเต้าเจี้ยวให้หอมก่อน
ไม่ค่ะ
ผิดกับที่บ้านเลยนะที่บ้านเวลาผัดผักบุ้งหรือผัดอะไรเนี่ยจะเอาเต้าเจี้ยวลงไปกระชากกลิ่นมันออกมาก่อนเอาเหลืองแล้วเหลืองแล้วใส่หอยเลยค่ะ
หรอ คือ ค่ะ
อ่ะมา
ค่ะ ทีนี้เร่งไฟแรงๆค่ะ ผัดสักพักหนึ่งก่อนคือถ้าเป็นกระชากกลิ่นดิฉันชอบใช้กับพวกสมุนไพรหรือผักใบ
ตอนนี้ก็กลิ่นแรงเหมือนกันนะหอมเชียว
กลิ่นของกระเทียมกับพริกใช่ไหมคะ
ค่ะ กระเทียมมาหอมมากถ้าเป็นกระเทียมกลีบเล็กนะกลิ่นจะดีกว่าเนาะ
ค่ะ ทีนี้จะมีส่วนน้ำซุป
ค่ะ
กับพวกเต้าเจี้ยวกับน้ำตาลที่ฉันใส่รวมกันนะคะใส่น้ำซุปไปนิดหน่อยก่อนจริงๆวันนี้ก็ใช้น้ำเปล่านี่แหละ
ค่ะ
นะคะทีนี้ว่าพอเราใส่หอยไปสักพักหนึ่งเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเพื่อที่จะให้หอยเขาช่วยให้หอยสุกง่ายนะคะคุณผู้ชมค่ะเลยเทพวดไปเลย นะคะ
ตัวนี้นะเต้าเจี้ยวเยอะมาก
ค่ะ ก็เอาเขี่ยๆตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเตาของคุณสามารถเร่งไฟได้มากกว่านี้นะคะก็เร่งเลย
ค่ะ
ค่ะเพราะจริงๆเนี่ยตอนนี้เราผ่าหอยมาแล้วเนี่ยน้ำในตัวหอยเขาจะไม่คั่งค้างอยู่เยอะมากหรอก
อือหือ
นะคะเราต้องผัดให้สุกทั่วๆกันสังเกตดูว่าเนื้อหอยเนี่ยนะคะตอนยังไม่สุกเขาจะเป็นแบบ ประมาณใสๆแต่เดี๋ยวพอเขาสุกนี่จะขุ่น
ค่ะ แต่ดิฉันดูว่าเหมือนกับเวลาเราผัดหอย สีมันจะเปลี่ยนไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเปลือกอ่ะเปลือกจะเปลี่ยนสีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เปลือกเปลี่ยนสีจากตอนแรกที่สีออกอ่อนๆนะคะสีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ
ค่ะ อือหือ นี่คือตอนนี้เรากำลังให้น้ำช่วยใช่ไหม
คือตอน ยั้งน้ำไว้ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนที่เขา ไม่ค่อยอ้านะคะเราใช้เนี่ยตะหลิวหรือว่าทัพพีเนี่ยช่วยเขี่ยๆให้เปิดให้ปากอ้า
นี่ขนาดเราผ่าแล้วนะ
คือ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ผ่านะคะมันจะแบบอ้าไม่ทั่วถึงกัน
ไม่อ้าเลย
เมื่อกี้ดิฉันหย่อนน้ำไว้เพราะกะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำไม่พอแล้วเดี๋ยวค่อยใส่นะคะเดี๋ยวมันจะโจงเจ๋งไป
นี่ว่าน้ำเยอะแล้วนะ
ไม่เยอะค่ะเดี๋ยวพอใส่ใบ
แห้งอีกใช่ไหมคะ
โหระพาอีกแห้งค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขายังอ้าไม่หมดเลย
ค่ะ ใจร้อนนะเนี่ย
ไม่
พยายามอยากให้ไฟแรงเนาะ
พี่แก้วขยับไปตรงนี้หน่อยค่ะเพราะว่าเตามันอยู่ตรงนี้
ค่ะ นี่ถ้าเป็นเตาแบบเตาฟู่นะพรึบเดียวเนาะ
แป๊บเดียวเนี่ยนะคะฝาหอยเขาจะอ้าหมดแล้ว ไม่แล้วสีของเปลือกเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเร็วกว่านี้ไงคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องใช้เวลาหน่อยจริงๆนะคะถ้าเกิดว่ามีฝาหม้อนะคะดิฉันแนะนำให้ครอบเพราะมันจะช่วยให้ความร้อนสะสม
ครอบไปเลย ฝาซึ้งก็ได้เนาะ
ค่ะ
ถ้าที่บ้านมีนะคะฝาหม้อฝาซึ้งก็ได้เลยค่ะ
บางตัวเขาก็สุกแล้วนะคะเนี่ยแต่บางตัวยังไม่สุก
นี่ไงนี่ไงเปลี่ยนสีแล้วจากใสๆเป็นขุ่นแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เน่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  แต่ต้องอีกนิดนึงให้ทั่วๆก่อนนะคะ
ขออนุญาตตักน้ำหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคิดว่าแห้งไปแล้ว
เติมมาเลยค่ะ
มันจัดไป
แค่นะ
เดี๋ยวสิคะ พี่แก้วเขย่าเขย่าช่วยก็ได้ เอาแบบ
เราทำแบบเชฟ เราทำแบบเชฟ <laughs> ข้อไม่แข็งพอ
เขาบอกว่าคนที่เขย่ากระทะเป็นบางคนต้องไปฝึกนะใส่ข้าวสารลงในกระทะแล้วกระดกกระดกกระดก
เรี ยนกระดกใช่ไหม
แล้วต้องไม่ให้ข้าวสารมันหก
นี่มันต้องมือนี้มือซ้ายไม่ค่อยมีแรง อ่ะ
อีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวผัดให้มันทั่วๆกันก่อน
หอมมากคุณผู้ชมหอมมาก เอากลิ่นส่งไปทางจอด้วยนะผ่านจอไปเลย
เอากินจงไปจงไปเฟซไปใน Facebook ด้วยนะคะ www.facebook.com
ค่ะ
ค้นหาแม่แก้วแม่หลิ่มเลยค่ะแม่หลิ่มแม่แก้วอุ๊ยถ้าเกิดแม่แก้วแม่หลิ่มจะเจอไหม
แม่หลิมแม่แก้ว ไม่เจอ
จริงป่ะมันก็ต้องขึ้นบ้างสิ
<laughs> เอายัง
ยังค่ะยังไม่สุกดีค่ะพี่แก้วบางตัวยังไม่สุกเพราะว่าถ้าสุกจริงเนี่ยฝาเขาจะต้องเป็นเปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อ๋ออ้าวแล้วถ้ามันตรงสีขาวมันจะไม่เปลี่ยนอ่ะ
ก็จะเข้มขึ้นเราดูที่เนื้อหอยเป็นหลักด้วยค่ะเพราะว่าอย่างอันตัวนี้ยังไม่สุก
โอเค อันนี้นี่นี่อูนี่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 สุกแล้วสุกแล้วโอเค
อันนี้ยังไม่สุกค่ะพี่ค่ะ
นี่นะคะ
เคลียร์พยายามให้ถูกไฟทั่วๆกัน
ค่ะ
เพราะว่ากระทะอันนี้เขาสะสมความร้อนได้ไม่ดีเดี๋ยวพอดูว่าหอยสุกทั่วกันนะคะเราใส่ใบโหระพาผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่พริกค่ะ
ค่ะโอเค เดี๋ยวตัวนี้นี่เปิดให้ มา
ช่วยเปิดหน่อยนะช่วยเปิดหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยค่ะ
โอเค อามาใบมาคุณ
เดี๋ยวดูน้ำก่อนค่ะ โอเคน่าจะพออยู่
ค่ะ
พอตอนที่เราใส่ใบโหระพาเราใช้ไฟแรงค่ะ
ค่ะ
คุกๆค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าไฟอ่อนมันจะดำ คาดว่าต้องเติมน้ำจนหมดนี่แหละ
ตามสัดส่วนที่บอกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันแห้งไปแล้วมันจะทำให้โหระพาสุกยากขอนะ
ว้าว อ่ะฮะ ถ้าไม่ให้จะใส่ไหม
ใส่ค่ะดื้อค่ะ
นั่นน่ะสิแล้วจะขอเราทำไม เสร็จแล้ว เรียบร้อย นะคะ
นะคะคราวนี้ใส่พริก
พริกจอบ
ปิดฝาได้ปิดเตาได้เลยแล้วก็ค่อยๆคนให้ทั่วกันเพราะว่าพริกนี้ไม่จำเป็นว่าต้องสุกมากมายนะคะ
ปิด เตาได้เลย ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานนะคะ
เราใส่สีสันแค่นั้น หอมมากค่ะ
หอมหอมหอม
น่าไปทำสปาเกตตี้ด้วย
หอยตลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะอย่าเพิ่งหมุนช่องหนีไปไหนนะเดี๋ยวเราทำกล้วยไข่เชื่อมด้วยกันค่ะ ค่ะเมื่อกี้นี้เราผัดหอยตลับผ่านไป
เป็นไงหอมไหมล่ะ
คือตอนนี้กลิ่นก็ยังคงอยู่นะ แต่ว่ารอดูหน้าตากันตอนท้ายแล้วกันนะคะผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แสบมือเลย
ใช่พริกอะคุณตำพริกแล้วก็จับพริก
เต็มเต็มแม่ริมไปเต็มเต็มไม่เป็นไรเดี๋ยว
นะคะ คุณเคยไหม คุณเคยไหมแบบว่าเด็ดพริกอะตำพริกอย่างที่ฉันหั่นเสร็จแล้วไปป้ายตาแบบลืมอะล้างแล้วแบบไม่ได้ล้างสบู่อะคือแบบมันแค่ล้างน้ำผ่านๆโอ้โห
เคยค่ะ อันกินข้าวไม่ลงไปเลยทั้งที่จะอร่อยอร่อย
คือแสบมากจมูกนี่แสบหมด
แล้ว แล้วคืออย่างนี้ค่ะคือดิฉันอะประมาณ10 นาทีแรกไม่เป็นหรอก
อ๋อเหรอ
แต่พอหลังจากนั้นอะ
ร้อน
คือหลังจากนั้นไป10 นาทีเนี่ยเป็นคนอื่นเขาก็ต้องยิ่งจางลงจากดิฉันยิ่งเป็นยิ่งเป็น
ใช่ ค่ะมาถึงการทำกล้วยไข่เชื่อม
เรื่องกล้วยที่ไม่กล้วย
มันไม่กล้วยอย่างที่คิดนะคะเราไปซื้อเขาทานแล้วเดี๋ยวนี้แพงมากเลยอ่ะ
ค่ะ เท่าไหร่อะ3ลูกเท่าไหร่ 20
วันนั้นพี่ซื้อ 4 ลูกลูกเล็กๆนี่ที่ถูกแล้วนะ
จ้ะ
ลูกแบบไม่ใหญ่มากด้วยอ่ะแพงอ่ะ
ค่ะ เพราะอ่ะ
กล้วยไข่อ่ะ เดี๋ยวนี้คือตอนนี้หวีละ20เนี่ยได้ประมาณเนี้ย
ก็แล้วแต่บางที่ก็25นะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะบอกความแตกต่างว่ากล้วยที่เราจะนำมาเชื่อมนั้นควรจะเป็นแบบไหนนะคะเลือกกันยังไงนะคะ
ค่ะ
ดูที่กล้วยก่อนเราจะใช้กล้วยไข่เนี่ยประมาณ 10-12 ลูกค่ะ
อันนี้น้องเขาเห็นว่าสวย
ลูกเล็กเนาะ ลูกเล็ก
คืออันนี้ก็เล็กแต่ว่าไม่ถ้าเทียบกันจะมี2หวีใช่ไหมคะหวีข้างนอกที่อยู่ด้านหน้าเลยนี่ออกเหลืองแต่ว่าลูกใหญ่สวยกว่า
ค่ะ อือหือ
นะคะกับหวี2หวีด้านในจะเล็กกว่าแต่ว่าผิวสีเขียวกว่า
ค่ะ ค่ะน้ำตาลทรายค่ะเราจะใช้ประมาณ335กรัมกับกล้วยประมาณ 10-12 ลูกนะคะ
ค่ะ
น้ำเปล่าอีกประมาณ300กรัม
ค่ะ
นะคะใบเตยค่ะอันนี้นี่มาเป็นช่อเลย นะคะประมาณ 3-4 ใบ
โอ้โห ยังก็จะมากวาดหน้าดิเนี่ย
3-4 ใบหัวกะทิค่ะ1ถ้วย
ค่ะ อันนี้หัวกะทินี่เป็นส่วนที่สำหรับคนที่ชอบกินกล้วยไข่เชื่อมและราดกะทินะคะ
ชอบ
ฉันไม่ได้ถามซ้ำเสียงพุ่งฉัดเลย
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าใครไงดิฉันก็ยกมือฉันชอบ
โอเคโอเค อันนี้ตัวแถมไปด้วยอ่ะ
เอาตัวแถมนะคะเอามาทำอะไรคะหน้าแป้งน่ะ
นี่ด้วยอ่ะ
แป้งข้าวเจ้าประมาณ2ช้อนชากับเกลืออีกครึ่งช้อนชา
คือว่าเพื่อให้กะทิเขาข้นขึ้นเล็กน้อยแต่สำหรับบางคนที่ชอบกะทิใสๆอาจจะไม่ใส่ก็ได้
มาทำอะไรคะ อ๋อก็คือถ้า มันข้นหน่อยมันจะเกาะบนกล้วยใช่ไหมมันจะน่าทานเขาบอกว่ากล้วยไข่เชื่อมเนี่ยเอาเข้าแช่เย็นนะ
มันใสไป ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
นี่บางร้านนี่ดิฉันชอบแบบนี้มากกว่าคือเขาจะเชื่อมกล้วยจนได้ที่จนกระทั่งน้ำเชื่อมเนี่ยมันซึมเข้าลูกกล้วยจนกระทั่งถ้ากล้วยเชื่อมที่สวยมันต้องใส
อือหือ ใช่
ใช่ไหมคะต้องอิ่มน้ำเชื่อมหมดเลยแต่ถ้าบางร้านที่เขาเชื่อมไม่เป็นเนี่ยคือว่ามันยังแบบติดขาวๆไม่อิ่มน้ำเชื่อมดีนะคะ
ใช่ ค่ะ อือหือ ค่ะ
อย่างนั้นเนี่ยคือพอกัดข้างในแล้วมันไม่ฉ่ำ
บางทีมันเป็น
ไต
คือเขาผ่ากล้วยอ่ะเขามีผ่าเหมือนกับบั้งอย่างเงี้ย
เพื่อให้ซึม
แล้วมันเพื่อให้ซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยแต่ว่ามันยังมีขุ่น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 อยู่ตรงช่วงที่ไม่ได้ผ่า
แสดงว่าไม่อิ่มน้ำเชื่อมดี
นะคะอ่ะเรามาดูกันว่าเลือกกล้วยเลือกยังไงคะ
นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเพราะว่าเวลาทำกล้วยเชื่อมนะคะ เราจะต้องเคี่ยวน้ำเชื่อมก่อน
ค่ะงั้นเริ่มที่
นะคะแล้วปอกกล้วยก็ยังทันก็เอา
ค่ะ น้ำตาลใส่
น้ำตาลใส่
อุ้ยวันนี้นี่ดูแบบไทยไทยเนาะ
ขนมาจากบ้านนะคะบ้านแม่หลิมนะคะ
โอ้ย นะคะ
ทำเสียงปรุงฉับ
<laughs> เรียกพุ่งชัด
บ้านแม่หลิมมี
ค่ะ
ดูซิว่า
อือฮึ
ขาดสะเงาไหมล่ะ
ค่ะ <laughs> เพื่อการนี้
อันนี้ใส่น้ำไม่ใช่
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
คือว่า ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้นานๆแล้วไม่ได้ใช้สีมันก็จะเข้ม
ค่ะ
ดำๆนะคะไม่สวย
อันนี้ ให้ไฟแรงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยลดลง
เดี๋ยวก่อนเอา ทัพพีคนนิดๆเอาน้องเขาไม่ได้เตรียมทัพพีให้เราเลย
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้ ขอทัพพีหน่อยค่ะ น้องเขาไม่ได้ยิน
นะคะเพื่อเพิ่มความหอมเนี่ยเราก็ใส่ใบเตยไปสักหน่อยนึง ท่อนใหญ่เลยแล้วกัน
กว่าที่น้ำตาลที่เราเคี่ยวเนี่ยจะได้ที่เนี่ย
ไม่ คนพอแล้วค่ะให้เขาละลายของเขาไป
มันจะนานไหมคะ
5-10 นาทีแล้วใส่ใบเตยไปด้วยนะคะช่วงนี้มาปอกกล้วยก่อนค่ะ
5-10 นาทีนะคะ ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ อือ มาแล้วทัพพีมา
นะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ซ่อนไว้ก่อนนะอันนี้เก็บไว้ก่อน